สดๆครับที่บ้านเฮา ถึงฤดูกาล ดำนาแล้วครับ บรรยากาศที่บ้านก็ดีๆครับ ถ่ายให้คนทำงานที่กรุงเทพ หรือคนทำงานต่างประเทศเบิ่งเด้อครับเด้อ บ้านเฮา ดำนาครึ้มบรรยากาศดี คึดฮอดบ้าน คึดฮอดบ้านเฮาบ่ครับ บรรยากาศทำไร่ทำนา บรรยากาศสวยๆตรงนี้ครับครึ้ม ฝนก็สิตกอีกแล้วครับฝนตกลิ้นปล่อยๆ บรรยากาศดีครับอยู่ ไฮ่อยู่นาบ้านเฮา อากาศดี บริสุทธิ์ คนที่ทำงานต่างประเทศหรือทำงานอยู่แถวกทม คิดถึงบ้านบ่ครับบรรยากาศ ดำไร่ดำนาซอยอีพ่ออีแม่เฮา จะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ วิธีการดำนา ปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งครับ อากาศภูเขาสวยๆ ทุ่งไร่ทุ่งนา กบเขียด ฮ้องหลายครับ น้ำดี
ยาออกก็บ่เฮ็ดเพาะ
ยาแล้วมันเฒ่าแล้ว
กูบอกให้เอามาขาย
เหลือแต่เห็ดละโงกขายก็ มันบ่เป็นตากิน
เฮ็ดละโงกออกระบอก
ยังว่าอยู่ยังฝนบ่ตกฮอดอยู่บ้านฮอด
ทำเฮ็ดละโงกออก เฮ็ดละโงกออกก็เอามาให้เด้อร้อยหนึ่ง
ฮะ เออ อืม
เด้อ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนบ่รู้มันสิออกบ่
โอ้ยทางศูนย์บ่อืด เคยออกเนาะ
แต่มันเห็ดเพาะออกหลายเห็ดละโงกมันสิออกอยู่บ่เขาว่าเห็ด
อ้ามันก็ออกคนแหละเนาะ
เห็ดเพาะมันออกหลายเห็ดละโงกบ่ค่อยออกเพิ่นว่า
ไปว่า เขาบอกว่าทางเขา
แม่นคนทางบ้านเขาล่ะ
แล้ว เก่าของบ้านนั่น
ครับ
เอามาแกงกิน
เห็น <laughs> หมอเห็นอยู่หมออันก็ คอมเมนต์มาอยู่
อืม
กว่าสิได้นากินครับ บรรยากาศ ดำก็สิได้ครับ คนเฮ็ดงานแถวกรุงเทพขึ้นฮอดบ้านนี่บ่ครับเนี่ย
อืม
เฮ็ดนามึงแหน่ ลำบากเลยครับเฮ็ดนา
เมื่อย เมื่อยจะได้เฮ็ดนาว่ะ
เมื่อยนะครับ
งานใหญ่ก็คือนา
กว่าสิได้ข้าวกินมึงนะครับ ว่าสิลงน้ำก็บ่มีส่งเปลี่ยน